มานะ เดี๋ยวจับฉลากเลยนะคะ เพราะว่า ช้ามากๆ โอเค ช้ามากๆ ปกติต้องจับเมื่อวานแล้วเนาะ เดี๋ยวจับเลยทีเดียวนะคะ แป๊บหนึ่ง จับเลยทีเดียวนะ ได้ละคนแรก ขอยังไม่ดูนะคะ คนแรก คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ คนที่ห้า คนที่หก คนที่หก คนที่เจ็ด คนที่แปด คนที่เก้า คนที่เก้า 10ครบ 10แล้วนะ เดี๋ยวบอกนะคะ มา คนแรก BSA 269-BKA 230 นะคะ ตัวแทนพี่เกดนะคะ คนที่สอง BSA L11 นะคะ BSA L11 นะคะ คนที่สาม BSA 273-BBT 164 ค่ะ นี่ค่ะ มันไม่ค่อยชัดนะ แต่ก็ฟังเสียงปุ่มเอา คนที่สี่ BSA 269-BKA 230 อุ๊ย คนนี้ได้สองคน สองรอบเลย ใครนะ คนที่ห้า BSA 199-MJL 003 นะคะ คนที่หก BSA 199-MJL 007 นะคะ คนที่เจ็ด BSA L11 นะคะ คนที่แปด BSA LL12 เอื้อยลีนะคะ เอื้อยลีนะคะ คนที่เก้า คนที่เก้า BSA 199 นะคะ คนที่10 BSA 199 นะคะ ได้2วงเลย 80 แต้ม ยอดเกือบ 200,000 นะคะ คุณเจนเดือนนี้ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวปุ่มจับของลูกค้านะคะ เดี๋ยวจับทีเดียวรอบเดียวเลยนะคะ ปุ่มยังไม่แพ็คกระเป๋าไปเกาหลีเลยบอกตรง รีบมาก คนแรก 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 คนแรกได้แล้ว คนที่สอง คนที่สอง คนที่ สาม คนที่ สี่ คนที่ ห้า คนที่ หก คนที่หก คนที่เจ็ด คนที่แปด คนที่เก้า คนสุดท้าย คนสุดท้าย มา ดูชื่อกันดีกว่า คนแรก VSA LL12 เอื้อยวัน ตลาดเช้าหรือเปล่า ตัวย่อ คนที่สอง VSA 273 คุณพรพิมลปัดฉิมนะคะ คนที่สาม VSA 269 คุณสมศรี คุณสมศรี คุณสมศรีนะคะ แป๊บหนึ่ง คนที่สี่ VSA 273 คุณนิว คุณนิวนะคะ คุณนิว คุณนิว คนที่ห้า VSA 269 คุณ หนุ่ยหรือเปล่า นุ้ย คนที่หก คนที่หก VSA LL12 สาวเป ลูกค้าพี่ล่านะคะ สาวเป สาวเป คนที่เจ็ด VSA 273 คุณกิ่ง ลูกค้าคุณจอย 2 คนนะคะ แล้วก็คนที่แปด VSA 239 เอื้อยสี เอื้อยสีนะคะ เอื้อยสี เอื้อยสีมารับรางวัลเด้อ คนที่เก้า คุณยาย่า คุณยาย่านะคะ ยาย่า คนที่10 คุณสุธีนุชนะคะ คนนี้เป็น member ที่อยู่กับกลุ่มนานมากๆ เป็นสมาชิกของมิสไวท์ที่ใช้ทุกตัวแล้วก็อยู่นานมาก มารับรางวัลนะคะ ภายในวันนี้เที่ยงคืนนะคะ ใครที่ยังไม่มารับผมจะตัดสิทธิ์เลย เพราะว่า ให้เวลาถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวพาตัวแทนวันนี้พาตัวแทนไปเที่ยวเกาหลีรู้สึกดีใจมากๆ เดี๋ยวเจอกันนะคะ วันนี้ผมไปแล้วรีบไปแพ็คกระเป๋าก่อน บ๊ายบาย